หลังจากสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะคะ จะลิงก์เข้ามายังหน้าจัดการสินค้าเป็นหน้าแรกค่ะ แต่วิธีการใช้งานพื้นฐาน อยากให้ไปตั้งค่าระบบสั้นๆ เล็กๆกันก่อนนะคะ ก็คือหน้าตั้งค่าตรงนี้ จะลิงก์เข้ามายังหน้าข้อมูลร้านค้าค่ะ ที่ทางร้านจะสามารถใส่ชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของร้านรวมถึงโลโก้ได้นะคะ หากต้องการแก้ไขชื่อร้านกดที่รูปดินสอตรงนี้ และอาจจะแก้เป็นบริษัทจำกัดก็ได้ค่ะ แล้วก็กดยืนยันได้เลย ตรงนี้นะคะใส่โลโก้ไม่จำกัดขนาดได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็กดยืนยัน ถัดไปค่ะใส่ที่อยู่ของร้านได้เลยค่ะ แล้วก็แขวงเขตจังหวัดรหัสไปรษณีย์นะคะ อยากให้มาใส่ในช่องนี้ โอเค แล้วก็อย่าลืมใส่เบอร์โทรด้วยนะคะ เลขประจำตัวผู้เสียภาษี ถ้าทางร้านต้องการออกใบกำกับภาษีด้วย อันนี้ก็สามารถใส่ของตัวเองไว้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วกดบันทึกค่ะ ก็จะเสร็จสิ้นวิธีการตั้งค่าข้อมูลร้านค้าแล้วนะคะ ถัดไปจะเป็นการตั้งค่าวิธีการชำระเงินค่ะ ก็คือธนาคารที่เราจะให้ลูกค้าโอนเข้ามาเนาะ มาที่หน้าตั้งค่าร้านค้าอันนี้ค่ะ เสร็จแล้วไปที่เมนูการชำระเงิน เพิ่มธนาคารที่เราต้องการได้เลยนะคะ ก็คืออย่างเช่นทางร้านใช้บัญชีไทยพาณิชย์ที่รับเงินอยู่ เราก็เพิ่มเป็นธนาคาร แล้วก็เลือกอันนี้เป็นไทยพาณิชย์ค่ะ สาขาถ้าไม่ทราบไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ชื่อบัญชี เลขที่บัญชีด้วยนะคะ เสร็จแล้วกดยืนยันได้เลย มีกี่บัญชีก็สามารถใส่ได้หมดเลยค่ะ ไม่จำกัด ถัดไปบัตรเครดิตค่ะ ตรงนี้ถ้าทางร้านไหนมีการรับบัตรเครดิตจากลูกค้าด้วยก็เปิดสวิตช์ตรงนี้ให้เป็นสีฟ้านะคะ และเรายังสามารถคิดค่าธรรมเนียมลูกค้าเพิ่มได้ด้วย อย่างเช่น การตัดบัตรจะมีการชาร์จใช่ไหมคะ เราอาจจะชาร์จลูกค้าเพิ่ม 3% ก็ได้ เนาะ แล้วระบบเราค่ะจะคำนวณให้อัตโนมัติตอนที่ลูกค้าจะทำการชำระด้วยบัตรเครดิต ยอดขายคูณ 3% อย่างเช่น ยอดขาย 100 บาท เราคิดค่าธรรมเนียมลูกค้าเพิ่ม 3% ก็จะเป็นการตัดบัตรที่ 103 บาทนะคะ อย่าลืมใส่บัญชีธนาคารที่เราจะใช้ในการรับเงินคืนด้วยนะคะ โอเค เสร็จแล้วกดบันทึกค่ะ ตรงนี้จะเป็นข้อตกลงการโอนยอดรายได้จากการหักบัตรเครดิตนะคะ สามารถดูเพิ่มเติมได้เลย การตั้งค่าอีกที่หนึ่งที่สำคัญจะเป็นเรื่องของการขนส่งค่ะ ตรงนี้เราสามารถเลือกขนส่งที่เราต้องการได้ หากไม่ต้องการอันไหนเราลบเขาออก หากต้องการสามารถเพิ่มขนส่งในช่องนี้ได้เลยนะคะ อย่างเช่น ต้องการเป็น Kerry COD ด้วย ก็คือเป็นการเก็บเงินปลายทางนะคะ เราก็เพิ่มแบบนี้แล้วก็ Enter 1 ครั้งได้เลย แต่ระวังอย่าให้มีช่องแบบนี้นะคะ จะเลือกจากในช่องที่เรามีให้ก็ได้ แบบนี้ค่ะ อย่าลืมเลือกขนส่งหลักด้วยนะคะ ก็คือออเดอร์ทุกออเดอร์ที่เราเปิดจะขึ้นเป็นขนส่งไหนเป็นหลัก ก็คือเราใช้บ่อยๆเนาะ แล้วถ้าขนส่งไหน ออเดอร์ไหนที่ต้องการเปลี่ยนขนส่งก็สามารถเปลี่ยนภายหลังได้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ถัดไปอีกอันนึงเล็กๆ ก็คือวิธีการคิดค่าส่งที่สามารถตั้งค่าให้ระบบคำนวณให้อัตโนมัติได้ จะเป็นค่าส่งที่เก็บลูกค้านะคะ มาที่วิธีคิดราคาค่าจัดส่งตรงนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเป็นเคอรี่นะคะ กดแก้ไขค่าส่งแล้วก็เพิ่มราคาได้เลยค่ะ อันนี้เป็นกรณีที่เราคิดตามจำนวนชิ้นนะ อย่างเช่น ถ้าลูกค้าซื้อสินค้า 1 ชิ้น เราคิดค่าส่งที่ 50 บาท กดเพิ่มราคา ถ้าซื้อ 2 ชิ้น คิดค่าส่งที่ 60 บาท แล้วก็กดเพิ่มราคาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงราคาสุดท้ายที่ทางร้านจะขายให้ หรือว่าอาจจะเป็นการจัดโปรค่าส่งเหมาเหมา 4 ชิ้นขึ้นไปส่งฟรี วิธีการคิดก็คือแบบนี้ค่ะ ใส่จำนวนเป็นจำนวนเยอะๆ ที่เรานะลูกค้าน่าจะสั่งซื้อไม่ถึง แล้วก็ใส่ค่าส่งเป็น0 บาท อันนี้คือโปรส่งฟรีนะคะ หรือว่าถ้าใครเหมาเหมา100 บาท 150 ก็ใส่เป็นจำนวนเงินนั้นได้เลย เสร็จแล้วกดเพิ่มราคาค่ะ ทีนี้วิธีการคิดก็จะเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ก็คือถ้าลูกค้าซื้อสินค้า 1 ชิ้น เราคิดค่าส่ง 50 2 ชิ้น 60 3 ชิ้น 70 4 ชิ้นขึ้นไปส่งฟรีค่ะ อย่าลืมกดบันทึกนะคะ ถัดไปเราไปลงสินค้าเพื่อใช้ในการเปิดออเดอร์ขายกันดีกว่าค่ะ อย่างง่ายเลยก็คือมาที่หน้าสินค้าตรงนี้ กดที่เพิ่มสินค้า 1 ครั้ง ช่องที่จำเป็นต้องใส่จะมี 3 ช่องค่ะ คือรหัสสินค้า ชื่อสินค้า แล้วก็ราคาขายนะคะ อย่างเช่น A001 อันนี้ใส่เป็นอะไรก็ได้นะคะ จะไม่ได้ฟิกเลย ชื่อสินค้าเสื้อเชิ้ตสีฟ้าเนาะ แล้วก็เป็นแบบตัวยาว อันนี้ก็ไม่ได้จำกัดเหมือนกันค่ะ ใส่ราคาขาย อันนี้ถ้าเราไม่มีพวกสีหรือไซส์เพิ่มเติม ก็คือใส่แค่นี้ครบถ้วนแล้วนะคะ หรือถ้าเรามีไซส์ด้วยก็คืออย่างเช่นมี S M L ให้กดที่เพิ่มสินค้าย่อยตรงนี้ค่ะ ใส่รหัสนะคะ ซึ่งจะต้องไม่ซ้ำกันในแต่ละตัวนะ แล้วก็อย่าลืมใส่ชื่อด้วยค่ะ ช่องที่กรอกตรงนี้นะคะ จะเป็นช่องที่จำเป็นต้องใส่ข้อมูลทั้งนั้นเลย จะเห็นได้ว่าเราจะตั้งรหัสไม่ซ้ำกันนะคะ แต่เป็นรหัสอะไรก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ราคาสินค้าย่อย ก็คือไซส์ S M L สามารถมีราคาที่แตกต่างกันได้นะคะ ถ้าหากต้องการใส่รูปภาพด้วยมาที่ตรงนี้ค่ะ รายละเอียดและรูปภาพ ปึ๊บ เลือกภาพหลักได้1รูปนะคะ ภาพหลักเลือกได้1รูป ภาพรองเลือกได้ไม่จำกัดค่ะ แล้วก็ใส่รายละเอียดสินค้าได้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วกดบันทึกได้เลย อันนี้เราจะเพิ่มสินค้าเสร็จแล้ว1ตัว แบบนี้นะคะ ถัดไปการเพิ่มสต็อกค่ะ ว่าสินค้าที่เราจะขายมีจำนวนกี่ชิ้น ก็กดที่เพิ่มสต็อกตรงนี้ได้เลย แล้วก็ใส่จำนวน อย่างเช่น เรามีสินค้าอยู่ 100 ชิ้นที่จะพร้อมขาย ต้นทุนต่อชิ้นตัวละเท่าไหร่ ก็คือเรารับมาจากซัพพลายเออร์เท่าไหร่ เราก็ใส่ราคาตามจริงไปได้เลยนะคะ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างเนาะ แล้วก็กดเพิ่มสต็อกได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมีของพร้อมขายแล้วไซส์ละ 100 ตัวนะคะ หรือถ้าต้องการแก้ไขเนาะ กรอกข้อมูลผิดหรือใดๆก็ตาม ให้กดที่แว่นขยายตรงนี้ค่ะ จะมีล็อตในสินค้าที่เราเพิ่มเข้าไป เราสามารถปรับลดได้นะคะ ในกรณีที่สินค้าจริงเนี้ยเราไม่ถึงหรือเรากรอกสต็อกผิดไป ปรับสต็อกตรงนี้ แล้วก็อาจจะเลือกเป็น 90 ตัวก็ได้ค่ะ หรือถ้าใส่ต้นทุนผิดต้องการแก้ไขให้ติ๊กที่ตัวเลขได้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ราคาที่ถูกต้อง Enter 1 ครั้ง ต้นทุนก็จะเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ ถัดไปเราไปเปิดออเดอร์กันค่ะ หัวใจหลักของการเปิดออเดอร์จะมีอยู่ 4 ขั้นตอน คือ สร้าง แจ้งโอนเงิน พิมพ์ใบปะหน้า แล้วก็จัดส่งนะคะ วิธีการทำคือมาที่สร้างออเดอร์ตรงนี้ค่ะ ชื่อลูกค้าที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรตรงนี้จะใส่ก่อนหรือว่ายังไม่ใส่ก็ได้นะคะ อาจจะให้ลูกค้ากรอกเองก็ได้ ซึ่งจะแนะนำเป็นวิธีนี้ให้ลองทำดูนะ เรามาเพิ่มสินค้าก่อนว่าลูกค้าสั่งซื้ออะไรบ้าง เป็นจำนวนกี่ตัวนะคะ ค่าส่งนะคะ ตรงนี้จะขึ้นให้อัตโนมัติ เพราะว่าเราใช้ขนส่งเคอรี่เนาะ แล้วเราเลือกเขาเป็นขนส่งหลัก แล้วก็วิธีการจัดส่งเป็นจัดส่งเองนะคะ เสร็จแล้วจะมียอดรวมให้ตรงนี้ค่ะ กดบันทึกได้เลย ทีนี้เรามากดที่คำสั่งซื้ออันนี้นะคะ เราสามารถ Copy คำสั่งซื้ออันนี้ไปให้ลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าเข้าลิงก์ตัวนี้ค่ะ ทำการชำระเงินกรอกชื่อที่อยู่เบอร์โทรด้วยตนเองได้เลยนะคะ อันนี้หน้าตาของลิงก์จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีโลโก้ร้าน ชื่อร้านเลขที่ใบสั่งซื้อค่ะ แล้วก็มีสถานะออเดอร์ ลูกค้าสามารถเก็บลิงก์ตัวนี้ไว้ติดตามสถานะพัสดุได้ด้วยนะคะ รายการสินค้าที่สั่งซื้อยอดรวมที่ต้องชำระค่ะ 820 บาท ลูกค้าก็จะมาใส่ชื่อที่อยู่ผู้รับค่ะ รหัสไปรษณีย์ค่ะ อยากให้ลูกค้าใส่ตรงนี้เราจะมีช่องพิเศษเฉพาะให้นะคะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อค่ะ ต้องกรอกตรงนี้ให้หมดและกดบันทึกก่อนนะคะ ลูกค้าถึงจะมาเลือกวิธีการชำระเงินได้ อันนี้เป็นการขั้นตอนที่ป้องกันโอกาสที่ลูกค้าจะไม่กรอกข้อมูลเข้ามาแต่ทำการชำระเงินแล้ว โอเค จะเห็นตรงนี้ค่ะ ลูกค้าก็จะดูเลขที่บัญชีธนาคารตรงนี้ แล้วก็แจ้งโอนเข้ามา หลังจากแจ้งโอนเสร็จแล้วก็มาใส่ข้อมูลตรงนี้ค่ะ ว่าเราแจ้งโอนมาเป็นยอดเท่าไหร่ แนบสลิปหลักฐานการโอน สมมุติว่าเป็นรูปนี้นะคะ แล้วลูกค้าก็สามารถกดส่งหลักฐานการชำระเงินได้เลย อย่าลืมเลือกวันที่โอน และก็เวลาที่โอนด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนที่ลูกค้าสามารถทำด้วยตัวเองได้เลย แล้วข้อมูลเหล่านี้ค่ะ จะลิงก์ไปยังหน้าออเดอร์ของระบบ Shipnity เราจะเรียกหน้านี้ว่าหน้าออเดอร์ของระบบ Shipnity นะคะ กด refresh 1 ครั้งค่ะ จะขึ้นหลักฐานการโอนเงิน เราสามารถกดดูได้ว่าถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องเราก็ accept หรือว่ายอมรับการชำระเงินนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ด้านขวามือสามารถเลือกพิมพ์ที่อยู่บวกรายการสินค้าหรือใบเสร็จหรือใบใดๆก็ได้นะคะ ขอยกตัวอย่างเป็นที่อยู่บวกใบเสร็จ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็กดพิมพ์ตามปกติกับเครื่องปริ้นที่เชื่อมต่ออยู่นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Mark as Print เป็นการยืนยันขั้นตอนการพิมพ์ด้วยนะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะ ที่บอกว่าเป็นขั้นตอนที่ 3 คือการพิมพ์ พอกลับไปที่หน้าออเดอร์ตรงนี้ค่ะ เราจะเห็นว่าแถบตรงนี้ขึ้นมา 3 แถบแล้ว ขั้นตอนถัดไปคือทางร้านต้องเอาพัสดุไปจัดส่งนะคะ กับขนส่งที่เลือกไว้ แล้วเราจะได้เลขพัสดุมา ทีนี้ค่ะ กลับมาที่ตัวออเดอร์ กดปิดรายการตรงนี้ เพื่อทำการตัดสต็อก และก็ยืนยันว่าได้ทำการจัดส่งพัสดุไปแล้วอะค่ะ จะใส่เลขพัสดุตรงนี้ได้อย่างเช่น แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ค่าใช้จ่ายตามจริงที่เราจ่ายกับขนส่งไปค่ะ อย่างเช่นเราอาจจะเสียไปประมาณ 37 บาท วันที่ส่งของ เวลาที่ส่งของ แล้วก็กดปิดรายการได้เลย อันนี้ก็คือจะจบ flow 1 flow ในการสร้างออเดอร์แล้วนะคะ อันนี้เป็นการสร้างอย่างง่ายจะส่งด้วยตนเอง แต่เรายังมีอีกหลายฟังก์ชัน แล้วก็อีกหลายวิธีการที่สามารถทำได้เลย สามารถติดตามวิธีการใช้งานได้ที่คู่มือด้านล่างจากคลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้วิธีการใช้งานเบื้องต้นเสร็จแล้วค่ะ หากใครที่มีคำถามต้องการสอบถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อเข้ามาได้ทาง LINE @Shipnity หรือทางเพจชื่อ Shipnity ก็ได้นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ support แล้วก็ช่วยดูแลตอบคำถามรวมถึงสอนการใช้งานให้ค่ะ